สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตค่ะ รายการที่จะพาเข้าไปสำรวจเรื่องราวต่างๆ ผ่านตัวอักษรกันนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะคุยกันถึงหนังสือรวมเรื่องสั้นเล่มหนึ่งค่ะ เป็นเล่มที่ได้รับรางวัลซีไรต์ไปตั้งแต่ปีพศ 2539
โห นานมากแล้วนะครับนั่น
นานมากค่ะ เกือบ 30 ปีแล้ว แต่คำถามสำคัญที่ทำให้เราต้องมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือทำไมหนังสืออายุเกือบ 30 ปีเล่มนี้ถึงยังให้ความรู้สึกเหมือนเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อวาน ทำไมเรื่องราวของมันยังคงหนักอึ้งแล้วก็จี้ใจดำสังคมไทยยุคนี้ได้อย่างน่าขนลุก
วันนี้เราเลยจะมาขุดคุยกันให้ลึกเลยครับ กับหนังสือรวมเรื่องสั้น แผ่นดินอื่นของกนกพงศ์สงสมพันธุ์ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเขาคือคลื่นลูกใหม่จากแดนใต้ที่มาแรงมากจริง
ใช่เลยค่ะ และเพื่อจะหาคำตอบว่า อะไรคือหัวใจของหนังสือเล่มนี้ เรามีแหล่งข้อมูลอยู่เต็มโต๊ะเลย ทั้งบทวิจารณ์จากนักวิจารณ์วรรณกรรม
ๆ ครับ
ความเห็นจากนักอ่านทั่วไปในเว็บบอร์ดใน Goodreads ที่บางทีก็ดุเดือดน่าดู ไปจนถึงข้อมูลเชิงสารานุกรม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นของมันออกมาดูกันค่ะว่า อะไรที่ทำให้แผ่นดินอื่น ยังคงเป็นแผ่นดินเดียวกันกับที่เรายืนอยู่ในปัจจุบัน
เป็นภารกิจที่ท้าทายและน่าสนใจมากครับ
โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนจะพุ่งเข้าไปในตัวเรื่องสั้นทั้ง 8 เรื่อง เราต้องเข้าใจคนเขียนเขาก่อน กนกพงศ์สงสมพันธุ์ เท่าที่อ่านจากแหล่งข้อมูลมา เขาไม่ใช่แค่นักเขียนที่นั่งในห้องแอร์ แต่เป็นคนที่ใช้ชีวิตคลุกฝุ่นจริง
ถูกต้องเลยครับ ตัวตนของเขากับงานเขียนนี้แทบจะแยกกันไม่ออกเลย เขาเกิดที่พัทลุง แต่ว่าช่วงที่เขียนงานสำคัญสำคัญในชุดนี้ เขาใช้ชีวิตอยู่แถวเทือกเขาหลวงที่นครศรีธรรมราช
ๆ อ๋อ
นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เขียนเรื่องภาคใต้ในฐานะคนนอก แต่เขียนในฐานะคนที่หายใจเอาอากาศแบบนั้นเข้าไปจริง ๆ ได้เห็นความขัดแย้ง ได้ยินเสียงปืน ได้สัมผัสความเชื่อของผู้คนอย่างใกล้ชิด วัตถุดิบในงานของเขาเลยสมจริงและดิบมาก
และที่น่าเศร้าคือเขาจากไปเร็วเกินไปในวัยแค่ 40 ปีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ทิ้งผลงานไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ซึ่งพอพูดถึงชีวิตเขาแล้วก็อดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงยุคสมัยที่หล่อหลอมเขาขึ้นมา มันเป็นยุคที่การเมืองไทยร้อนระอุมาก
ใช่ครับ นี่คือจุดที่สำคัญมากเลย กนกพงศ์เป็นคนในเจเนอเรชันที่โตมากับบาดแผลทางการเมืองใหญ่ ๆ ของประเทศ ลองนึกภาพตามนะครับ เขาเป็นวัยรุ่นในช่วงหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519
อืม
ที่ความฝันของคนหนุ่มสาวถูกทำลายลงอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็มาเจอเข้ากับพฤษภาทมิฬ 2535 อีกครั้งในวัยทำงาน บรรยากาศของความไม่ไว้วางใจรัฐ ความรู้สึกว่าคนตัวเล็กๆ ถูกกระทำอยู่เสมอ มันซึมลึกอยู่ในวิธีคิดของคนยุคนั้นเลย
แปลว่าเราแทบจะอ่านงานของเขาโดยไม่นึกถึงเรื่องการเมืองได้เลยสิคะ มันฝังอยู่ใน DNA ของเรื่องเล่า
ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ เรื่องสั้นของเขาเลยเต็มไปด้วยคำถามต่ออำนาจ ความยุติธรรม และการต่อสู้ดิ้นรนของคนไม่มีปากมีเสียง ในแหล่งข้อมูลมีคนพูดถึงการที่เขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มนาครด้วย
ค่ะ กลุ่มนาคร
ซึ่งเป็นกลุ่มวรรณกรรมที่สำคัญของภาคใต้ สิ่งนี้สะท้อนตัวตนเขาได้ดีมาก
สะท้อนยังไงเหรอคะ
มันสะท้อนว่าเขาไม่ได้สู้คนเดียวครับ เขาเชื่อในการรวมกลุ่ม การทำงานอย่างจริงจัง มีนักอ่านคนหนึ่งในเว็บบอร์ดเขียนไว้ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าชื่นชมกนกพงศ์ตรงที่เป็นคนสัตย์ซื่อกับวิชาชีพ
อืม อืม
และพิสูจน์ให้เห็นว่าอาชีพนักเขียนมันต้องแลกมาด้วยชีวิตและการทำงานหนัก ไม่ใช่เรื่องสวยหรู การตั้งกลุ่มนาคราก็คือการลับคมฝีมือ และแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างถึงพริกถึงขิงนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นภาพชีวิตและฉากหลังของผู้เขียนที่เข้มข้นขนาดนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมตัวงานถึงได้ออกมาหนักหน่วงขนาดนั้น ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ตัวงานกันเลย แผ่นดินอื่นมีเรื่องสั้น 8 เรื่องที่นักอ่านหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อ่านรวดเดียวไม่ไหว
ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
มันมืดหม่นแล้วก็หนักอึ้งมาก บางคนบอกว่าต้องอ่านจบหนึ่งเรื่องแล้วพักไปทำใจก่อน ถึงจะเริ่มเรื่องต่อไปได้
ใช่ครับ มันเหมือนการยกน้ำหนักทางอารมณ์ แต่สิ่งที่น่าทึ่งและเป็นหัวใจของหนังสือเล่มนี้ คือถึงแม้ทั้ง 8 เรื่องจะเล่าเรื่องราวและตัวละครที่ต่างกัน แต่ทั้งหมดถูกร้อยด้วยเส้นด้ายเส้นเดียวกัน นั่นคือธีมของความขัดแย้งหรือการปะทะกัน
การปะทะกันฟังดูกว้างมากเลยค่ะ มันคือการปะทะกันของอะไรกับอะไรบ้างคะ
มันคือการปะทะกันของโลกหลายใบที่โคจรมาเจอกันในที่ที่เดียวครับ อย่างแรกที่ชัดที่สุดเลยก็คือ ความขัดแย้งทางการเมืองและสังคม
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐกับชาวบ้านแบบขาวกับดำนะ แต่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
อย่างในเรื่องบ้านเกิดใช่ไหมคะ เรื่องนี้สะเทือนใจมาก คือมันไม่ใช่การสู้รบในสนามรบ แต่มันคือ
มันคือสงครามบนโต๊ะกินข้าวในบ้านตัวเองเลย
ใช่เลย
ถูกต้องครับ เรื่องบ้านเกิดเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ทำลายครอบครัว มันเล่าเรื่องของพี่น้องที่เคยรักกัน แต่ต้องกลายเป็นคนแปลกหน้า เพราะคนหนึ่งเลือกเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
ส่วนอีกคนอยู่ในระบบราชการของรัฐ คำว่าบ้านที่เคยอบอุ่น มันเลยกลายเป็นสมรภูมิทางความคิดที่มองหน้ากันไม่ติดอีกต่อไป มันเจ็บปวดมาก เพราะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหลายครอบครัวในยุคนั้น
โศกนาฏกรรมระดับชาติมันคืบคลานเข้ามาถึงในบ้านได้จริงๆ ซึ่งก็คล้ายๆกับเรื่องผีอยู่ในบ้านที่เอาฉากหลังของเหตุการณ์พฤษภาทมิฬมาเล่า
ใช่ครับ เรื่องนั้นก็ส่งพลังไม่แพ้กันเลย มันแสดงให้เห็นว่า ความรุนแรงทางการเมือง มันไม่ได้จบแค่บนถนนราชดำเนิน แต่มันสร้างผีหรือบาดแผลในใจคนที่รอดชีวิต และค่อยๆ กัดกินความสัมพันธ์จนพังทลายลงได้ นี่คือการประทะกันชุดแรก
แล้วการปะทะชุดที่2ล่ะคะ
ชุดที่ 2 คือ การประทะกันของพื้นที่และวัฒนธรรมครับ โดยเฉพาะในยุคที่ความเจริญแบบทุนนิยม เริ่มรุกคืบเข้าไปในพื้นที่ที่เคยสงบสุข กนกพงศ์จับภาพการประทะกันตรงนี้ได้เก่งมาก
เรื่องที่โดดเด่นที่สุดในประเด็นนี้คงหนีไม่พ้นแมวแห่งบูเกะกรือซอ
โอ้โห ใช่เลย
ที่พูดถึงปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
เรื่องนี้ซับซ้อนและหดหู่มากครับ มันเล่าผ่านสายตาของครูคนหนึ่ง ที่ย้ายเข้าไปสอนในพื้นที่ แล้วต้องเจอกับความรู้สึกแปลกแยก ความหวาดระแวง และความตึงเครียดที่มองไม่เห็นตัวตน คือมันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างคนพุทธกับมุสลิมนะ แต่มันคือความรู้สึกอึดอัดของคนที่อยู่ตรงกลาง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตัวเองควบคุมอะไรไม่ได้เลย
จำประโยคหนึ่งจากเรื่องนี้ได้เลยค่ะ ที่นักอ่านยกมาพูดถึงกันบ่อยมาก มันเป็นความคิดของตัวละครครูที่ว่า เธอจะสอนให้พวกเขารักสันติได้อย่างไร ในเมื่อเพียงหันหน้าออกนอกห้องเรียน พวกเขาก็เห็นผู้ใหญ่ถือปืนอยู่เต็มสนาม
ครับ
โห ประโยคนี้ประโยคเดียว มันอธิบายความสิ้นหวังของสถานการณ์ได้หมดจดเลย มันทั้งเจ็บปวดและทรงพลังมาก
มันคือคำถามที่ตอบไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่กนกพงศ์ต้องการจะสื่อสาร นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องแม่มดแห่งหุบเขา หรือแพะในกูโบ
ค่ะ
ที่แสดงให้เห็นการต่อสู้ระหว่างความเชื่อดั้งเดิม วิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ กับนายทุนที่มองเห็นป่าเขาเป็นแค่ทรัพยากรที่ต้องกอบโกย มันคือการทำลายล้างทั้งพื้นที่ทางกายภาพ และพื้นที่ทางจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันเลย
ทั้งหมดนี้มันนำมาสู่การปะทะชุดสุดท้ายสินะคะ คือในระดับปัจเจกหรือคนตัวเล็กๆ
ใช่ครับ เมื่อโครงสร้างใหญ่ๆ มันบิดเบี้ยวและขัดแย้งกัน คนที่รับผลกระทบเต็มๆ ก็คือคนธรรมดาเดินดินนี่แหละ ตัวละครในเรื่องของกนกพงศ์ส่วนใหญ่ จึงเป็นคนที่กำลังดิ้นรนสับสนแปลกแยก ถูกกดทับ หรือกระทั่งแหลกสลายไปต่อหน้าต่อตาเรา เขาไม่ได้เสนอทางออกสวยๆนะ แต่เขาฉายภาพให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่ใหญ่กว่าตัวเอง
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่า แม้ฉากส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้ แต่ปัญหาที่เล่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคนใต้เลยนะคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ กนกพงศ์ใช้ภาคใต้เป็นเหมือนห้องทดลองในการจำลองปัญหาระดับชาติ
อ๋อ เป็นภาพจำลอง
ครับ ปัญหาเรื่องอำนาจรัฐ การแย่งชิงทรัพยากร ความขัดแย้งทางอุดมการณ์มันเกิดขึ้นทั่วประเทศในยุคเปลี่ยนผ่านนั้น เขาไม่ได้แค่เล่าเรื่อง แต่กำลังทำหน้าที่เป็นบทบันทึกทางจิตวิญญาณของยุคสมัยที่จริงจังและเข้มข้นอย่างยิ่ง
ซึ่งนั่นก็คงเป็นคำตอบของคำถามแรกของเรา ว่าทำไมมันยังร่วมสมัยอยู่ เพราะปัญหาโครงสร้างเหล่านี้มันยังไม่เคยถูกแก้ไขอย่างแท้จริง
ถูกต้อง
มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเอง แผ่นดินที่เราเคยคิดว่าเป็นอื่น มันก็คือแผ่นดินที่เราเหยียบอยู่นี่เอง
ถูกต้องครับ รากของปัญหามันยังคงอยู่กับสังคมไทย
เอาละค่ะ ทั้งหมดที่ว่ามา มันฟังดูมืดหม่นสิ้นหวังไปหมดเลยนะ แต่จุดที่น่าทึ่งมากที่นักอ่านหลายคนพูดถึงก็คือ ภาษาที่เขาใช้ มันกลับงดงามมาก
ครับ จุดนี้สำคัญครับ
มีรีวิวหนึ่งใน Goodreads เขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่ามันคือการ mixing hard truths with folklore คือการผสมผสานความจริงอันโหดร้ายเข้ากับเรื่องเล่าพื้นบ้านได้อย่างลงตัว มันขัดแย้งกันอย่างน่าประหลาดใจมาก เรื่องมันเจ็บปวด แต่เรากลับวางไม่ลงเพราะภาษาของมัน
อะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกนั้น ถ้าจะอธิบายในเชิงวรรณกรรมนะครับ ข้อมูลจากสารานุกรมหลายแห่งก็ชี้ตรงกันว่า กนกพงศ์ใช้แนวการเขียนที่เรียกว่า ธรรมชาตินิยม หรือ naturalism
ธรรมชาตินิยม อธิบายแบบเข้าใจง่าย ๆ มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือการนำเสนอความจริงแบบไม่ประนีประนอมครับ คือการโชว์ให้เห็นสภาวะของมนุษย์ตามที่เป็นจริง ไม่ตัดสินว่าดีหรือชั่ว แต่ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ถูกกำหนดหรือถูกบีบคั้น จากสภาพแวดล้อม สังคม หรือสัญชาตญาณดิบของตัวเองมากแค่ไหน
อืม
มันคือการมองโลกแบบที่ไม่มีฮีโร่ ไม่มีผู้ร้ายที่ชัดเจน มีแต่คนที่พยายามเอาชีวิตรอดภายใต้เงื่อนไขที่ตัวเองไม่ได้เลือก
เหมือนการเอากล้องไปตั้งไว้แล้วบันทึกภาพตรงๆเลย ไม่มีการใส่ฟิลเตอร์สวยงาม
ใช่เลยครับ และความงามที่นักอ่านรู้สึก มันไม่ได้มาจากเนื้อเรื่องที่สวยงามนะ แต่มันมาจากความแม่นยำในการใช้ภาษา เพื่อบรรยายความจริงที่โหดร้ายนั้นได้อย่างถึงแก่น เช่น เขาอาจจะบรรยายภาพทุ่งหญ้าที่สวยงามในตอนเช้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมากับสายลม
โอ้โห
ความงามกับความน่าสะพรึงกลัวมันอยู่ด้วยกันในประโยคเดียวนี่แหละครับ
นอกจากภาษาแล้ว อีกอย่างที่คนพูดถึงกันเยอะคือชั้นเชิงการเล่าเรื่อง โดยเฉพาะการตัดจบ ที่นักอ่านหลายคนบอกว่าจบแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> ครับ
มันค้างคาแล้วก็บีบให้เราต้องคิดต่อเอง
นั่นเป็นลายเซ็นของเขาเลยครับ เขาจะไม่ป้องคำตอบสำเร็จรูปให้ผู้อ่าน แต่จะทิ้งเชื้อไฟไว้ให้เรากลับไปครุ่นคิดต่อ บางครั้งเขาก็ทิ้งรายละเอียดบางอย่างไว้เป็นปริศนา อย่างในเรื่องบ้านเกิดมีการพูดถึงหนังสืออื่นที่ตัวละครแอบอ่าน แล้วก็ไม่เฉลยว่าคืออะไร
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
หรือในเรื่องแพะในกูโบ ก็มีตัวละครผู้หญิงในบาร์ที่โผล่มาสร้างความสงสัยแล้วก็หายไปเลย
มันเหมือนกับชีวิตจริงสินะคะ ที่มีหลายเรื่องราวผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปโดยที่เราไม่เคยได้รู้คำตอบหรือบทสรุปของมัน
ใช่ครับ เขาเคารพและเชื่อในพลังของผู้อ่านที่จะตีความ และเติมช่องว่างเหล่านั้นด้วยประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งมันทำให้เรื่องของเขามีชีวิตชีวาและเปิดกว้างได้อย่างไม่น่าเชื่อ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมด ดิฉันว่าเราพอจะเห็นคำตอบของคำถามตั้งต้นแล้วว่าทำไมแผ่นดินอื่นถึงยังทรงพลังอยู่เสมอ มันไม่ใช่แค่หนังสือรวมเรื่องสั้น แต่มันคือกระจกสะท้อนสังคม คือบทบันทึกประวัติศาสตร์บาดแผลของยุคสมัย และเป็นข้อพิสูจน์ถึงฝีมือของนักเขียนคนหนึ่งที่จากไปแล้ว แต่ตัวอักษรของเขายังคงทำงานกับเราอยู่
และเพื่อเป็นการปิดท้ายการสนทนา ผมอยากจะทิ้งประเด็นชวนคิดที่ต่อยอดมาจากแหล่งข้อมูลของเรา โดยขอยกคำถามจากเรื่องสั้นเรื่องสุดท้ายในเล่ม
ค่ะ
คือเรื่องน้ำตก ซึ่งนักวิจารณ์หลายคนมองว่ามันคือบทสรุปของหนังสือทั้งเล่มเลย
เป็นคำถามที่ว่า
ในเรื่องตัวละครมองดูพื้นที่ที่เคยเป็นความทรงจำอันสวยงามของตัวเอง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเขาเดิม และเขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่า คุณจะทำอย่างไรเมื่ออดีตที่คุณเคยมีส่วนร่วมสร้างมันขึ้นมา บัดนี้มันกลับไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป คุณจะทำอย่างไรเมื่อภาพวันวานอันแสนสุข กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่คุณไม่อาจหวนกลับไปได้อีกแล้ว
โอ้โห เป็นคำถามที่หนักและจุกมากจริง ๆ ค่ะ
สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือคำถามนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับตัวละครในเรื่องเท่านั้น แต่มันอาจจะเป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมากจนน่าใจหาย โลกที่เราเคยรู้จักเมื่อ 10 ปีที่แล้ว วันนี้อาจกลายเป็นแผ่นดินอื่นไปแล้วก็ได้คำถามปลายเปิดที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปคิดต่อก็คือ เราจะรับมือกับความรู้สึกแปลกแยกต่อโลกใบเดิมที่เราเคยรู้จักได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปสำรวจใจตัวเองกันต่อนะคะสำหรับการเจาะลึกในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้เห็นมิติที่ลึกซึ้งของแผ่นดินอื่นมากขึ้น และสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านดิฉันว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการทำความรู้จักกับงานของนักเขียนคนสำคัญของไทยคนนี้ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ